สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 13 ประจำปี 2561 วันนี้เวลา 18:08 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์แสดงสินค้าและอิมแพคเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 13 ประจำปี 2561 กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สืบสานตำนานไหมไทยสายใยแห่งแผ่นดิน ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคมนี้โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดเส้นไหม ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมระดับประเทศประจำปี 2561 ผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดเครื่องแต่งกายสิ่งทอผ้าไหมเชิงสร้างสรรค์ ผ้าไหมไทยในมุมมองและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ทายาทหม่อนไหมดีเด่นในโรงเรียน และทายาทหม่อนไหมดีเด่นในชุมชนประจำปี 2561 งานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ที่ทรงให้ความสำคัญกับอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และมีพระราชปณิธานในการอนุรักษ์งานด้านหม่อนไหมให้คงอยู่กับประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นการเผยแพร่เครื่องหมายรับรองผ้าไหมสัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทานทั้ง 4 ชนิด คือสีทอง สีเงิน สีน้ำเงิน และสีเขียวให้เป็นที่รู้จักภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นิทรรศการความรู้สัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทาน 4 ชนิด นอกจากนี้มีผ้าไหมเส้นไหมผลิตภัณฑ์ที่ชนะการประกวดประจำปี 2561 ผลงานการออกแบบสิ่งทอจากยังดีไซเนอร์ ผลงานเกษตรกรดีเด่น และทายาทหม่อนไหมดีเด่น การจัดแสดงผ้าไหม 10 ลวดลายเอกลักษณ์จาก 10 จังหวัดนิทรรศการความรู้ด้านหม่อนไหม การออกร้านจำหน่ายผ้าไหม และผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ 201 ร้านจากทั่วประเทศ